การเรียนรู้ไม่หยุดยั้งเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสง ให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแรง เป็นพลังให้เติบโตในทุกวัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ภูมิใจนำเสนอคลิปวิดีโอ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ตั้งอยู่ศูนย์ราชการหมู่ที่ ห้า ถนนอนันตภักดี ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้รับบริการในทุกช่วงวัย เพื่อให้สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ พร้อมทั้งเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งการเรียนรู้ไม่จำกัดแค่ในช่วงวัยเด็กหรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่เป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ ล้วนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning คือกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นตลอดชีวิตของบุคคล เริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา และค่อยๆเติบโต หัดขีดเขียน วาดภาพ ระบายสี เรียนรู้จากการละเล่น เรียนรู้จากการปั่นจักรยาน แม้กระทั่งการเข้าสู่ระบบในโรงเรียน การมีสังคมในวัยเรียน การเรียนรู้และการปรับตัวในการใช้ชีวิตในวัยเรียน และการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติเอง ลองผิดลองถูกในการเรียนรู้ ในจุดเริ่มต้นของการหัดเข้าครัว ทำเมนูอาหารโดยเริ่มจากเมนูง่ายๆ เช่นการเจียวไข่ ซึ่งพี่จูนและน้องเจมส์ช่วยกันเจียวไข่ ยิ้มแย้มแจ่มใส เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่จากพี่สู่น้อง เป็นกิจกรรมที่ลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมณศูนย์เด็ก โดยประกอบด้วยกิจกรรมการเล่านิทานให้น้องฟัง
แต่คุณพ่อกับคุณแม่สัญญาก่อนได้ไหมคะว่าจะไม่โกรธหนูดี คุณพ่อกับคุณแม่ลูกหัว
กิจกรรมพี่พาร้องน้องร้องตาม
ดีดีดังไห้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสีย
สอง กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้พี่สอนน้องอ่านบ้านหลังเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ในทุกช่วงอายุทุกวัย โดยจัดกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส น้องๆหนูๆจะได้เรียนรู้การทำแซนด์วิชและการทำแฮมเบอร์เกอร์เอง นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมพาน้องทำขนมโดนัทจิ๋ว และยังมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อีกมากมาย เพื่อให้ผู้รับบริการเกิดการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ
ค่ะใกล้จะมีคนแล้วค่ะ
สาม กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เคลื่อนที่ อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ โดยร่วมกับศูนย์ราชการในอำเภอกันทรลักษ์ การส่งเสริมการเรียนรู้โดยรถโมบายเคลื่อนที่ของจังหวัด ประกอบด้วยกิจกรรมการอ่านได้ให้กินขนมโดนัทจิ๋ว กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านบัตรคำ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้แบ่งปันการอ่าน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกช่วงวัยนั่นเองค่ะ สี่ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ชาวตลาด เป็นกิจกรรมที่ลงพื้นที่ตลาดทันใจของอำเภอกันทรลักษ์ และลงพื้นที่ในตลาดนัดทุกวันอังคาร ห้า กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เป็นกิจกรรมที่สนุกและมีความสุข เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับน้องๆหนูๆ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้ปกครองนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมล้วงไข่หรรษา กิจกรรมโยนห่วง และอีกมากมายหลายกิจกรรมค่ะ ล้วนเป็นผลดีต่อตัวเด็กๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเกิดการเรียนรู้ในการเข้าสังคมนั่นเองค่ะ หก กิจกรรมกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มผู้สูงอายุได้เกิดการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเมื่ออยู่ลำพัง ได้ออกมาเจอสังคมใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ เจ็ด กิจกรรมกลุ่มอาชีพ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มผู้ที่สนใจสามารถเรียนรู้และเกิดทักษะนำไปประยุกต์ใช้และประกอบอาชีพในอนาคตได้ เห็นไหมล่ะคะว่าการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในห้องเรียนหรือในระบบเท่านั้น แม้กระทั่งการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน ก็ถือเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตอีกเช่นกันค่ะ